เฮ้ยรถใหม่ว่ะ
แน่นอนเพื่อนเพิ่งออกมาจากศูนย์เลย
ทำไมช่วงนี้มึงดูมีตังค์จังวะ
อยากรู้เหรอมึงดูใต้คอมเมนต์ตะ
เฮ้ยมึงเอาดีๆจ้ะ
เออกูไปลงทุนกับสล็อตมากูลงทุนไม่กี่บาทนี่กูได้ พี ซี เอ็กซ์ มาใหม่เลยคันหนึ่ง มึงสนใจปะ
เออเดี๋ยวดูก่อน
โอเคเพื่อน
ฮัลโหลพล สอนกูเล่นหน่อยดิ เออเอองั้นเจอกันที่เดิม
เชดไอสัตว์หกพัน
เว็บไหนวะที่มึงเล่น
เกมนี้เพื่อนโคตรดีอยากลองเปล่า
ไหนสอนกูเล่นหน่อยดิ
เพื่อนนี่กดสีเขียว
แบบนี้เหรอ
หมาน
เฮ้ยมันได้เงินจริงๆด้วยว่ะ
เออกูบอกมึงแล้วเป็นไงอ่ะ
เออขอบใจนะเพื่อน
เออไว้เจอกันนะไปก่อนละ
ฮัลโหลครับพี่สวัสดีครับ
ว่าปือมอส
สบายดีไหมครับพี่
บายดีแล้วมั้งเนียนถึงมอสอะบายดีไหม
สบายดีครับพี่
ถึงโทรมาแต่ลาวนี้
ว่าจะขอตังค์มาทำรายงานหน่อยครับ
เอาตังค์ไปทำรายงานเหรอ ก็เบอร์ว่านั่นเอาไปเลี้ยว
ไม่พอครับพี่แค่ซื้อของก็หมดแล้ว
เท่าไหร่อะ
ห้าร้อยครับ
เออเออเดี๋ยวพี่หาให้เออได้เดี๋ยวจัดการให้
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ แม่งหมดอีกแล้วอะทำไงดีวะ
มึงก็โทรไปหาพี่มึงตะ
โอเคงั้นรอแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยโทรมาแล้วเว้ย โหล
ฮัลโหลครับพี่ทำอะไรอยู่ครับ
ทำงานอยู่นี่มีอะไรมึง
พี่ครับผมต้องจ่ายค่าเทอมผมขอตังค์หน่อยได้ไหมครับ
เขาตั้งใจขาเทอมเรา อีบ้านเราอ่ะกูไม่ใช่มีเบียร์นี่
ห้าพันครับ
เออเออเดี๋ยวกูให้เออกูทำงานก่อนแค่เนี้ย เออ
โอเคครับพี่สวัสดีครับ
เดี๋ยวมีคนโทรมา
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับนี่เยียหยุดหรือไม่ครับ
ใช่ครับนี่เฮียหยุดพูดครับ
ผมอีกขอยืมเงินสักนิดนี่ดอกเบี้ยเท่าไหร่อะ
ร้อยละยี่ครับ
ลดให้ยีดได้ไหมอ่ะช่วงนี้ช่วงโควิดนี่ ไม่ได้ทำงานเลยผมไหม
ไม่ได้ครับจะเอาไหมไม่เอาก็ไม่ต้องเอา
ครับครับงั้นผมขอยืมสักห้าพัน ได้ไหมอะครับ ครับผมครับ
เฮ้ยเมื่อไหร่มึงจะคืนเงินกูวะ ทั้งต้นทั้งดอกหลายแสนเลยนะ
ตอนนี้ยังไม่มีเลยพี่ขอผัดไปสักนิดได้ไหม
กูให้เวลามึงหนึ่งอาทิตย์ถ้ามึงไม่คืนเงินกูมึงกับน้องไม่มีที่ซุกหัวนอนแน่วันนี้กูขอเก็บดอกมึงก่อนนะ เฮ้ย
น้อง พี่ขอโทษนะ
พี่ขอโทษนะมอส ที่ต้องทำแบบนี้ หากมอสได้อ่านจดหมายนี้
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญ
พี่คงไม่อยู่แล้ว
นั้นมีค่าแค่ไหน
เอาเงินประกันชีวิตของพี่ไปคืนเฮียยุทธให้หมดนะ
ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร
บ้านของเราจะได้ไม่โดนยึดเพราะบ้านของเราหลังนี้เป็นสิ่งสุดท้ายที่พ่อ
ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน
แม่ของเรา ทิ้งไว้ให้หลังจากนี้ไม่มีพี่แล้วนะมอส
นั้นมีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน
มอสต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับ
ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหม ว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไหร ก็ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น